อยู่ในไอ้ป่าหนองจองครับพี่น้องเฮาก็ได้ซ้ำนี่แหละครับ ป๊าดตัวครับ ว่าแต่สิบ่พอครับ สองดอกนี่มันปนกันมาแต่มัน ดอกเดียวบ่แม่นเด้อครับสองดอกสวยเลยครับพอดีแกงนะครับ สามดอกชุดนี้ครับ สามสิพ่อครับ มันนี่ครับ โอ้ยนี่ล่ะ
ตั้ง
ดอกก็งามให้ขนาดนี้พุ่นนะแต่ครับ นี่ครับ สีจนสีดเลย สวัสดีครับพ่อพี่น้อง FC ทุกท่านครับไม่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจอดันท่องเก็บเห็ดครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม มื้อนี้ก็เป็นช่วงเที่ยงของวันที่ 13 เดือนมิถุนายนพศ2567 ครับ พิกัดนั่นก็คือป่าโนนทองหมู่ 3ตำบลห้วยคา อำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับ แต่ว่าหมายแรกของเราครับพ่อพี่น้องเขาจะเขาแน่ไอ้ป่าหนองจองครับ ไปลุ้นกันแล้วครับว่าป่าหนองจองจะมีเห็ดหยังเกิดพ่อได้เก็บแน่ได้เสียหมานบ่ครับสิจบอยู่หมายเดียวบ่ เชิญพ่อพี่น้องติดตามรับชมครับ ดอกแรกแหกมันครับ เห็ดปวกครับ โอ้ ดอกบักใหญ่นะครับ งามงาม เสียที่ตีอยู่ดอกเดียวโดดๆกำลังเฮ็ดตะปูอยู่ครับ แกงกำลังแสบๆครับ ตามด้วยเห็ดสบนกแขกครับหรือว่าเห็ดปวกสีสมครับ ดอกงามขนาดเลยครับ ดอกสวยๆกันครับ รสชาติเพิ่นจะคือกันแหละครับพี่น้องกับไอเห็ดอันนั้น กับเห็ดปวกครับ นี่ครับ งามขนาดเลยทั้งทางไปจุ่มกันอยู่ครับบัดนี้ เคลียร์ไปต่อลมปองงังอยู่ครับ ดอกกำลังพอดีแกงครับมกกระแทบกันเลยครับเห็ดส้มนกแขก เห็ดส้มนกแขกครับเข้าคู่กันครับ ตามด้วยเห็ดขาวดินครับ เห็ดขาวดินเนี่ยเกิดห่างๆครับธรรมดาเนี่ยเพิ่นจะเกิดเป็นหมู่เป็นกองเลยครับ ข้างหน้าเนี่ยเห็นอยู่ครับดอกหนึงครับ เห็ดขาวดินกันครับ ไข่ดอกเพิ่นแข็งดีครับ อันนี้ก็คือต้นปลาไหลเผือกครับ ภาษาหนึ่งเขาก็เอื่นไอ้สมุนไพรลูกดกครับ เป็นตัวในลักษณะนี้แหละครับ อยู่ในไอ้ป่าหนองจองครับพี่น้อง เฮาก็ได้ส่ำนี่แหละครับ ย่างหาทั่วแหละครับ จนขาล้า บาดเฮาจะย้ายไปไอ้ริมฝั่งคำเต็นครับ ไปลุ้นกันว่าอยู่ริมฝั่งคำเต็นนี่ เห็ดจะเกิดพอเฮาได้เก็บบ่ครับ สิหมานบ่ครับ ลุ้นนำกันครับ ป๊าดตัวครับ ว่าแต่สิบ่พ้อครับ สองดอกนี่มันปนอิ่มนะครับนี่ครับ เห็ดแดงกอหนา ราชาของเห็ดแดงครับ เอ้ย ขาเป็นขาครับ มันหมานครับ มันหมาน มันหมานครับ สวยๆ เลยครับ นี่แหละครับ เอ้ย งามขนาดเลยครับ ลุ้นครับ เอาสิหมานอีกบ่ครับ ไป พ้ออีกแล้วครับ เห็ดละโงกเหลืองครับ สามดอกครับ มีแต่ดอกสวยๆ ครับผม เอ้ย ครับ นี่แหละครับ ดอกนี้ก็งามครับ แต่ดอกนี้ก็งามคือกันครับ เอ้ย ครับ สวยๆ เลยครับ ดอกนั้นว่าแต่มันดอกเดียวบ่แม่นเด้อครับ สองดอกเด้อครับนั่น สวยๆ ครับ ใบตองมันปกครับ โอ้ บ่ได้ อันนี้ให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งเนาะ บ่ได้เคลียร์ใบตองออกครับ ย่านมันกระทบรอบข้างเพิ่นครับ สวยๆ นะครับเพิ่นนะ มาลุ้นนำกันครับ บาดนี้ เป็นจั่งใดครับ เบิ่งๆ ครับ สวยๆ เลยครับ เห็ดละโงกเหลืองใหญ่ครับ บ่ทำหอนนิ้วก้อยครับ มาอยู่ดอกเดียวจั่งใดบุนี่ เห็ดหยังนี่ครับ เห็ดหาดครับ พ้ออีกแล้วครับ เห็ดแดงกอครับ แดงกอหนาครับ ไอ้ดอกบักใหญ่บักงามหนึ่งครับ ปิ้งป่นครับ เอ้ย หอมดีขนาดเลยครับ เห็ดขาวดินครับ ดอกบักใหญ่หนึ่งครับ นะ มีทั้งดอกตูมมันครับ ฝนบ่ตกใส่ครับ ดอกมันเลยแข็งดีขนาดเลย เห็ดเผิ้งหยังนี่ครับ โอ้ เห็ดเผิ้งแต้ครับ บางคนก็เอิ้นเห็ดเผิ้งติ้วครับ นี่ดอกตูมมันจะเป็นจังซี่แหละครับนี่ ว้าย เห็ดถ่านตัวเดียวครับนี่ โอ้ ดอกน้อยๆ กำลังพอดีแกงครับ ส่ำนี้ครับ เห็ดหายากแฮงครับเดี๋ยวนี้ กำลังแกงหยำกรุบๆ ดีกันล่ะครับ พุ่นดอกหนึ่งครับ พุ่นดอกนี้ครับ โอ้ย ดอกใหญ่โพดครับ โรยแล้วครับ บ่เอา มาเอาดอกนี้ครับ นี่ครับ ดอกนี้ครับ สวยๆ เลยครับ กำลังพอดีแกงเลยครับ โอ้ย ดีครับ มา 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 เอาทั้งพี้ครับ บัดนี้ เห็ดผึ้งกระเบา ข้างหน้ามีครับ ดอกหนึ่งครับ สวยๆเลยครับ ครับก็เยอะครับดอกนึงครับนี่ สวยๆเลยครับกำลังพอดีแกงครับ นี่ครับ
พุ่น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 อ้ายดอกหนึ่งพุ่น
เอ้ย
อยู่ทางโพ้นพุ่น
เอ้ยเดี๋ยวเก็บเก็บเดี๋ยวไปเก็บเดี๋ยวไปเก็บ อยู่ทางขาพี่ก็มีอีกครับดอกนึงครับ เห็ดถ่านครับ เป็นดอกตุ้มๆที่งามเลยครับโอ้โห กำลังพอดีแกงครับ นี่ครับ เห็ดถ่านครับผม ต้องผลมีอีกครับดอกน้องผล ต้องผลครับต้องผล ไข่อยู่ครับยังมีหลงเหลือพ่อให้เก็บอยู่ครับ เป็นเห็ดรวมครับมื้อนี้เฮาได้เห็ดรวม เนี่ยไปเห็นเห็ด อันกอแดงน้อยครับ ดอกตุ้มๆเลยครับ ยำกรุบๆดีครับ
คือเป็นแดงๆอยู่เห็ดอีหยังนั่นได้
เห็ดกอน้อยที่ละนี่ อุ้ยเป็นหมู่เลยบาดนี่ สวยๆเลยนั่น กำลังพอดีที่ละนี่ ลองมองก็เอิ้นเห็ดแดงน้ำหมากครับลองมองก็เอิ้นเห็ดแดงกอน้อยครับ พี่ก้อนพี่ก้อน เฮ้ยดอกงามขนาดเลยครับฝนบ่ตกใส่จังว่ามัน ดอกมันแข็งดีนะครับ ธรรมดากับฝนตกใส่ดิวอดไปเลยครับ
อุ้ยเป็นหมู่เลยเนาะอ้าย
เป็นหมู่เป็นหมู่ครับ สวยๆเลยครับ ดอกตูมๆมันเลยครับ พี่มกไปแกงไปทอดเดี๋ยวเบิดเด้อครับเห็ดแกงกอน้ำหมาก เป็นเห็ดที่สุกเร็วครับ
คุณที่อ้ายทั้งหลัง ดอกนึงนั่นดีนะ
อ๋อมันโอ้ยเหยียบมันเบิดแล้วเนาะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งามเลยครับ เห็ดหยุดจะงักจะไหนดอกครับหายากแห้ง อยู่เป็นหมู่เลยครับจุดนี้ครับ ตัวนี้โรยแล้วครับ เอาดอกนี้ครับ งามเลยครับ จ้ำแกงน้ำพื้นที่น้ำเย็นตาโฟเลยครับ ชวนรับประทานแห้งครับ เฮ้ยครับ กำลังเลยครับ เอาพอดีแล้วครับ มกครับ ต้นดอกน้อยแห้งโพดครับ นี่ครับ เป็นไรบ่ครับ นี่ครับ ดอกนึงครับ นี่ครับ สองแม่น โอ้ย เขามาเคลียร์ก่อนนั่นแหละครับ เหลือเขาเพราะว่าเขามาสวยครับมื้อนี้ ซ้ำที่แล้วภารกิจครับ ริมฝั่งบ่แม่นไหมครับ ในห้วยคำเต็นเลยนี่ครับ ไอ้น้ำยังขอดอยู่ครับ บ่ทันมีเลยครับ นี่ก็เครือไอ้เดือหอมครับนี่ เอาไปต้มแก้ท้องครับ ใส่กับขมิ้นต้นเนี่ยครับนี่ ขมิ้นต้น ต้นไอ้ 30 กีบครับ ไปต่อครับ เป็นหมู่เลยครับ เห็ดหยังกอน้อยครับ งามเลยครับพุ่นน่ะ สวยๆ เลยครับ เป็นหมู่เลยครับ อู้ย สุดยอดเลยครับ พอจะจับพ่อครับ รอบักไกลหนึ่งครับ เห็ดเกิดห่างครับ ก็จะได้บุญจังเพิ่นจังค่อยหยุดชะงักในลักษณะนี้ ซ้ำที่พ่อครับ ลุ้นครับว่าสิมาสำเร็จครับมื้อนี้ ครับ สามดอกชุดนี้ครับ ตัวนี้โรยครับ แล้วก็ไปทางข้างก็มีครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ สองดอกครับ สวยๆ เลยครับ แกงเนี่ยหน้ามันงามขนาดครับ แหลมเลยครับ ไปต่อครับ ไปแล้วครับ ดอกตุ้มครับ เห็ดแดงกอหนาครับ แต่เป็นดอกตุ้มครับ เอามาสวยโพดครับ ครับ พ่อพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ใหญ่ย่างหาจนมาฮอดยอดคำเต็นแล้วครับ เห็ดเกิดห่างแฮงครับ มาพ้อแล้วครับ เห็ดละโงกเหลืองครับ ซ้ำสิพ้อครับ มันนี่ครับ เริ่มจากดอกตุ้มก่อนเนาะครับ งามเลยครับ เห็ดออกกระปิดกระปอยครับพี่น้อง เฮาบ่ทันพ้อหมู่ใหญ่เลย กะเบิ่งไปเรื่อยครับ เพราะว่าหยังที่จ่อยโนนทองบอกพิกัดเห็ดพิกัดอิหยังไปก็เพื่ออยากให้พ่อพี่น้องได้ฮู้ครับ ว่าเห็ดในโซนไหนเกิดแน่บ่เกิดแน่ หมู่เห็ดเกิดห่างก็พอเฮาได้ฮู้นำนะครับ ยามเฮาอยากมาหากะพิจารณาเบิ่งเอาครับ ว่าเป็นตะมาหาบ่ เห็ดละโงกเหลืองครับ อยู่ดอกเดียวโดดๆครับ สวยๆเลยครับ กำลังพอดีแกงแซ่บๆครับ ส่ำนี้ครับ เฮ้ย ตูมเห็ดแดงกอครับ แดงกอชี่ครับ ดอกหนาคือกันล่ะครับ เห็ดแดงกอหนาครับ ทางพุ้นมีอีกครับดอกหนึ่งครับ ครับ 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 เห็ดกอแดงชีครับผม นี่ครับ ข้างหน้าก็มีอีกครับ ดอกบานครับ น่ะ มันไปเห็นดอกตูมอีกนะครับ สวยกันครับ โอ้ย ดอกแข็งกระทอดดีขนาดเลยครับคุณนะ นี่ดอกตูมครับ นี่ตูมสวยๆเลยครับผม นะครับ ดอกนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ดอกโรยนะครับ เอาบ่ได้ดอกนี้ เสียดายแฮงครับ มาสาโพด มาเบิ่งเห็ดอันนี้ เห็ดแดงกอหนานี่ เคลียร์สถานที่ไว้ให้อย่างดีเลยนี่ที่หลัง สุดยอดเลย ตั้งเห็ดโกโดอยู่
โอ้ย พี่น้อง
อยู่ที่ล่ะ
ตั้ง
ดอกงามแฮงขนาดนี้พุ่นน่ะ เอ้ย เสียชีได้มีดอกเดียว ดอกใหญ่ดีขนาดเลย ไปต่อครับ
แข็ง
ขาวครับ ดอกเดียวโดดๆเลยครับ ดอกเดียวบ่เหลียวแลครับ นี่ครับ สีจนซีดเลย
มันกักบ่
บ่ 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 บ่กัน เห็ดหาดครับ ถึงเถื่อนแล้วครับพ่อพี่น้อง แม่บ้านครับ ท่านั่งนี่แบบบึดเลยเด้ครับนี่ครับ ก้มหน้าก็ซ้ออยู่ เว้ยหน้าขึ้นมาทักทาย FC เพิ่นแน่นี่ หวัดดีเพิ่นแน่นี่
สวัสดีค่ะ
นั่นยังก้มหน้าคือเก่าอยู่ครับ
สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้อง
เว้าได้ซ้ำนี่แหละครับ
เมื่อยหลายค่ะพี่น้อง
คือสิเมื่อยแฮงคือ ก็คงสมควรแก่เวลาแล้วครับพ่อพี่น้องในการเก็บเห็ดของเฮามื้อนี้ ก็ขอบคุณผืนป่า ขอบคุณธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์ เฮ็ดให้เห็ดได้เกิด เพราะเฮาได้เก็บกัน ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมจ่อยโนนทองครับ ขอบคุณครับที่เมตตา มาสรุปผลงานของเฮาครับพ่อพี่น้องว่าเฮาได้ส่ำใดครับมื้อนี้ ก็ได้ส่ำนี้แหละครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ดอกครับ เพราะว่าเห็ดนี่ออกห่างแฮงครับ ก็ได้เกือบเคิ่งตาอยู่ดอกครับ ก็ได้เห็ดงามอยู่ดอกครับมื้อนี้ มื้ออื่นจักสิได้มาเก็บให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งบ่ ยังบ่ทันฮู้ครับ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจไปเรื่อยนำไปเด้อครับ ครับ พ่อพี่น้องมักนำบ่ครับ จ่อยโนนทองเก็บเห็ดให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งกันครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งเด้อครับ ที่เข้ามารับชมจ่อยโนนทองครับ ขอบคุณครับที่ความอุปการะเมตตาให้กับจ่อยโนนทองผู้นี้ มักนำบ่ครับ คันมักก็ซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจ่อยโนนทองนำเด้อครับ หวังว่าพ่อพี่น้องคงสิเมตตาให้กับจ่อยโนนทองผู้นี้ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องจงพบแต่ความสุขความเจริญ ถ้าท่านมีทุกข์ขอให้หายจากทุกข์ ถ้าท่านมีสุขให้มีสุขยิ่งๆขึ้นไป ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมมุ่งมาดปรารถนา ร่ำรวยกันทั่วหน้า อโรคยา ปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ จงบังเกิดแก่พ่อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนครับ กราบสวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ